สวัสดีอีกวันนะครับพี่น้องวันนี้ ฝนตกทำงานอะไรไม่ได้เลยอากาศครึ้มนะครับผมก็เลย จะมาสาธิตให้กับพี่น้องฟังนะครับในการใช้ อาหารเสริมของเรานะครับไนโตรฟินนะครับวันนี้ผมจะผสมนะครับผสมตรงนี้ หนึ่งซองนะครับผสมใส่ขวดเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ ผม จะไม่พ่นต้นยางนะครับแต่วันนี้ผมจะเป็นการทาหน้ายางให้พวกเราได้ชมว่าถ้าเกิดเรา ทาไปแล้วนะครับถ้าเกิดเราทาไปแล้ว เปลือกยางเรานะครับเปลือกยางหน้ายางตรงนี้นะครับ มันจะอ่อนนุ่มขึ้นนะครับมันจะอ่อนนุ่มขึ้นนะครับอ่อนนุ่มขึ้นแล้วเปลือกก็จะกรีดยางได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นการทดลองของผมเองนะครับหลังจากที่ผมพ่น ไปแล้วเริ่มเปิดหน้ายางไปแล้ววันนี้ผมจะ มาใช้ผสม นะครับผสมแล้วก็ เทลงนะครับ เทลงนะครับ เพื่อ จะได้ไปทา กับต้นยางครับ ทากับต้นยาง ครับว่า เปลือกมันจะนุ่มขึ้นน้ำยางมันจะไหลดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับทาอย่างนี้นะครับ ทานิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับทานิดหน่อย ครับเราจะไม่ทาจน มากมายนะครับทาแค่ผ่านนะครับ คนเดียวนะครับทำคนเดียวครับทาอย่างนี้นะครับ มันเป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลองของผมเองนะครับตามที่ผมทำมา ครับเปลือกมันนุ่มขึ้นนะครับ เปลือกนุ่มขึ้นกรีดยางได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำงานไม่ได้นะวันนี้กรีดยางไม่ได้เพราะฝนครึ้มแต่ว่า หน้ายางเราสามารถ ทาหน้ายางได้นะครับ อันนี้แนะนำนะครับแนะนำให้ เพื่อนฝูงได้ดูว่าประสิทธิภาพของมันจะออกมามากน้อยแค่ไหนนะถึงเวลาวันเก็บหน้ายางผมจะเก็บให้ดูนะครับ ว่ายางผมได้ คุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ <coughs> ล่นเวลาในการ พ่นนะครับเราทาเอาง่ายกว่านะครับ ง่ายขึ้นนะครับ เปลือกนุ่มขึ้นนะครับเปลือกยางจะนุ่มขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง น้ำยางไหลดีออกดียังไง หรือว่าได้ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทาหน้ายางต่อให้เสร็จนะครับ ว่าวันนี้จะ ใส่สัก10 ไร่นะครับ สวัสดีครับ